ไอ้บ้านบางตาไม่ใช้โยนทิ้งคันเดียวในตลาดครับลูกค้าหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแต่ที่ดรีมคาร์มีกับคันนี้ สี่ตองตัว ซี โฟร์ ปี ศูนย์เจ็ด สภาพโคตรสวยสีเดิมๆบางๆครับลูกค้าน่าสนใจยังไงนี่กระจังหน้าสองชั้นเป็นโครเมียมนี่ระยศแม่งเหมือนบ้างอะรู้จักทหารอะที่มันเป็นบ้างๆอย่างเฟี้ยวนะไฟหน้าใสๆลูกค้าเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะไฟตัดหมอกมีมาให้ครบเรียบร้อยนะแม็กเดิมๆครับผมนะส่วนยางเป็นยางอีโคเปียเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นนะครับส่วนภายในคันนี้นะครับนะได้เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control เกียร์ออโต้วิทยุแอร์ซีดีเย็นเจี๊ยบนะเบาะเป็นเบาะหนังคงแม่งนั่งสบายมากเลยเบาะนุ่มๆนะเก๊กเก็บคงเก็บของแปลงโซนดิบดีเลยนะจ๊ะส่วนข้างหลังครับลูกค้าคันนี้กว้างนั่งสบายแน่นอนครับผมนะย้ำจริงๆเรื่องของเบาะชอบมากๆเลยนะเบาะแม่งเหมือนโซฟาเนาะแถมเนี่ยพรมรอบคันเลยนะครับนะได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับผมกับคันนี้รถ Hatchback นะสี่ตองนี่เห็นนะเซ็นเซอร์มาเต็มเลยอ่ะไว้บอกเลยได้ไปโคตรคุ้มนะข้างหลังนี่กระเป๋าเดินทางไซส์หกสิบลิตรวางซ้อนกันสองใบสบายๆแต่ถ้าไม่พอพับเบาะลงไปได้ครับลูกค้าหกสิบ สี่สิบไขมันบางตาไม่ใช้โยนทิ้งนะสบายสบายย้ำว่าสี่ตองตัว ซี โฟร์ ปีศูนย์เจ็ดคันนี้ค่าตัวเบาๆและมีคันเดียวในตลาดแสนเก้าเก้าและพบกันที่ดรีมคาร์สวัสดีครับ